วันนี้มารีวิวหม้อหุงข้าวใบใหม่ โดยทั่วๆไปหม้อหุงข้าวใบนี้ก็จะคล้ายๆหม้อหุงข้าวแบบธรรมดาที่เราจะใช้อยู่ แต่ความพิเศษก็คือสามารถที่จะช่วยลดน้ำตาลจากข้าวที่เราหุง วิธีการก็คือตัวนี้ เราใช้หุงตัวนี้ แล้วเอาข้าวใส่ในนี้ แล้วก็น้ำมันก็จะไปหล่นอยู่ข้างล่าง นี่เราเติมน้ำเติมน้ำแค่ปิ่มข้าวปิ่มปิ่มข้าวเห็นไหมโอเค เรียบร้อยแล้ว ใช้เวลาประมาณ สี่สิบ นาที เรามาดูกัน อันนี้ก็คือข้าวจะจะประมาณนี้นะ ถ้าตั้งไว้อีกหน่อย มันก็จะ มันก็จะระอุ มันก็จะแห้งกว่านี้ แต่นี่ก็คือโอเคแล้วนะ แล้วเรามาดูกันข้างล่าง ที่เขาบอกว่า low sugar ก็คือเห็นปะน้ำจะอยู่ข้างล่าง อันนี้